สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องพีทาโกรัสสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก่อนอื่นก่อนจะมาเรียนในเรื่องของพีทาโกรัสนั้น จะต้องรู้จักลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถือว่าสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นตัวเอกของเรื่องเลยในเรื่องของพีทาโกรัส จากรูป 3 รูป นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าครูยกตัวอย่าง สามเหลี่ยมที่ 1 คือสามเหลี่ยม ABC เห็นไหมคะ มีมุม 1 มุมกลาง 90 องศา สามเหลี่ยมที่ 2 สามเหลี่ยม EFG ไม่มีเลย ไม่มีมุมไหนกลาง 90 องศา สามเหลี่ยมสุดท้าย สามเหลี่ยม XYZ จะสังเกตสามเหลี่ยมรูปที่ 1 มีมุม 1 มุมกลาง 90 องศา ลักษณะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากคือ จะมีด้านทั้ง 3 ด้าน มีมุม 3 มุม และมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก แค่นี้เอง ลักษณะง่ายๆ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก คือมีด้านทั้ง 3 ด้าน มีมุม 3 มุม มุมใดมุมหนึ่งเท่านั้นเป็นมุมฉาก รู้จักรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว ทีนี้เรามาดูแต่ละด้านของมันบ้าง จากรูปจะเห็นรูปสามเหลี่ยม ABC สามเหลี่ยมนี้นะคะ ด้านตรงข้ามมุม C หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก จากรูปนี้ ด้านตรงข้ามมุม A เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุม B เราจะเรียกมันว่าด้านประกอบมุมฉาก มาดูต่อ ด้านตรงข้ามมุม C ตัวนี้ คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุม B เห็นไหม ก็ตั้งชื่อว่ามุม B แล้วด้านตรงข้ามมุม A สองด้านนี้เราจะเรียกมันว่าด้านประกอบมุมฉาก จากการพิจารณาแล้วสังเกตด้านตะกี้แล้ว เรามาดูสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC ที่ครูให้ จะมีมุม C เป็นมุมฉาก เราจะเรียกด้าน AB นี้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้าน AC และด้าน BC ว่าด้านประกอบมุมฉาก นักเรียนสังเกตเลย ด้านตรงข้ามมุมฉากหรือด้าน AB จะเป็นด้านที่ยาวที่สุด เห็นไหมคะ เป็นด้านที่ยาวที่สุดเลย ทีนี้มาสังเกตรูป จากสูตรพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสเวลาเราหาพื้นที่ก็คือด้านยกกำลังสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาหาพื้นที่บนด้านตรงข้ามมุมฉากหรือว่าด้าน c กำลังสองเราจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่มา ส่วนด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้าน เราก็จะได้ด้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวกลางแล้วก็ตัวเล็กมา จะได้ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่เท่ากับรูปกลางบวกกับรูปเล็ก จึงสรุปว่าสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก คือสี่เหลี่ยมใหญ่เท่ากับสี่เหลี่ยมกลางบวกเหลี่ยมเล็กนั่นแหละ จากความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสามของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง สมบัตินี้ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราเรียกว่าทฤษฏีบทพีทาโกรัส มาดูตัวอย่างที่ 1 ครูให้นักเรียนเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวด้านทั้งสามโดยใช้พีทาโกรัส สมบัติของมันก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก่อนอื่นเรามาดูมาหาด้านแต่ละด้านก่อน ครูกำหนดให้ด้าน A คือด้านที่สั้นที่สุดเห็นไหมคะ มีค่าเท่ากับ 7 ด้าน B มีค่าเท่ากับ y และด้านตรงข้ามมุมฉากหรือว่าด้าน C คือ 25 เอามาเขียนความสัมพันธ์ก็จะได้ 25 กำลังสองเท่ากับ 7 กำลังสองบวก y กำลังสองแค่นั้นเองไม่ยากเลยเห็นไหมคะ เราสามารถนำทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้หาด้านตรงข้ามมุมฉาก หาด้านประกอบมุมฉาก จากตัวอย่างนี้สามารถมาเขียนความสัมพันธ์ได้ด้วย ด้านตรงข้ามมุมฉากเห็นไหมหรือว่าด้าน C ครูกำหนดให้มีค่าเท่ากับ 5 ด้านประกอบมุมฉากด้านแรกคือด้าน A ครูกำหนดให้มีค่าเท่ากับ 3 แล้วด้านประกอบมุมฉากด้านที่ 2 คือด้าน B ครูกำหนดให้มีค่าเท่ากับ 4 นำมาเขียนความสัมพันธ์ก็จะได้ 5 กำลังสองเท่ากับ 3 กำลังสองบวก 4 กำลังสอง ตามความสัมพันธ์ของพีทาโกรัสที่เรานำมาใช้นะคะ ทีนี้มาต่อ ตัวอย่างที่ 2 จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ครูกำหนดให้ นักเรียนจะเห็นว่า ครูกำหนดด้านมาให้แค่2ด้าน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนหาความยาวของด้านที่เหลือ วิธีการทำ เห็นไหมคะ ครูให้ A แทนความยาวของด้านที่เราไม่ทราบค่า จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c กำลังสองคือด้าน c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็จะได้ว่า c เท่ากับ 34 a ของเราไม่รู้ใส่เป็นตัวแปรไว้ก่อน แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งคือ b มีค่าเท่ากับ 30 เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า 34 ยกกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 30 กำลังสอง เพราะฉะนั้นเรามาหาค่าตัวแปรกัน 34 กำลังสองได้เท่ากับ 1,156 30 กำลังสองได้เท่ากับ 900 ทีนี้ก็ แก้สมการหาค่า a กำลังสองจะได้ว่า 1,156 ลบ 900 เท่ากับ a กำลังสองเลยเท่ากับ 256 ทีนี้เราต้องการทราบค่าแค่ a เดียว a เดียวของเรา เราก็มาหาว่าอะไรยกกำลังสองได้เท่ากับ 256 หรืออะไรคูณกัน2ตัวได้เท่ากับ 256 หรือรากที่2ของ 256 เท่ากับเท่าไหร่ ครูหามาได้แล้วคือ a เท่ากับ 16 ดังนั้นคำตอบ ความยาวของด้านที่เหลือที่ครูต้องการทราบคือด้าน a คำตอบของครูก็คือ 16 หน่วย แค่นี้เอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 3 เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ 3 เราจะหา เราอยากรู้ว่าถ้าเรามีทั้ง 3 ด้านแล้ว เราอยากรู้ว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ แต่ละด้านครูกำหนดมา A ของครูด้านตรงข้ามเห็นไหม A ของครูเป็น 10 ครูกำหนดให้ A เป็น 10 B เท่ากับ 24 แล้วก็ C เท่ากับ 26 ถ้า A ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 100 B ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 576 C กำลังสองเท่ากับ 676 ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เราก็มาล้อกับทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็คือเราหาด้านประกอบมุมฉาก 2 ด้าน ก็คือ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสอง ให้มันเท่ากับด้านเดียวคือด้าน C กำลังสองคือด้านยาวที่สุด ถ้า A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ C กำลังสอง เราก็สรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก A กับ B A กำลังสองบวก B กำลังสองของครูได้ค่าเท่ากับ 676 ซึ่งเท่ากับ C กำลังสอง 676 เท่ากัน สรุปได้เลยว่า สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ตัวอย่างตัวต่อไปคือตัวอย่างที่ 4 นะคะ มาดูได้เลย หาเหมือนเดิมคือว่า หาว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เมื่อครูกำหนดให้ A B C เป็นความยาวของด้าน A มีค่าเท่ากับ 6 B เท่ากับ 13 C เท่ากับ 15 จะได้ว่า A ยกกำลังสองได้ 36 B ยกกำลังสองได้ 169 C ยกกำลังสองได้ 225 เหมือนเดิม นำ A บวก B ได้เท่ากับ 205 เห็นไหมคะ A บวก B เท่ากับ 205 ซึ่งไม่เท่ากับค่า C กำลังสอง สรุปได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก คือด้าน C กำลังสองจะเท่ากับด้าน A กำลังสองบวกกับ B กำลังสอง ง่ายๆ ใช่ไหม แค่นี้เอง ทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาบ้าง ตัวอย่างที่ 5 นักเรียนจะสังเกตเห็นจากรูปเสาธงสูง 40 ฟุต นักเรียนยืนชักธงชาติ ด้วยถือธงสูงกว่าพื้นดิน 10 ฟุต และยืนอยู่ห่างจากเสาธง 16 ฟุต โจทย์เขาต้องการถามว่าเชือกยาวเท่าไหร่ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส เราจะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหม แต่จากรูป c ของเราคือด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือด้าน CD A ของเราคือด้านประกอบมุมฉาก คือด้าน CE แล้ว B ของเราก็เป็นอีกด้านหนึ่งของด้านประกอบมุมฉาก คือด้าน ED ก็จะได้ว่า CD กำลังสองเท่ากับ 30 กำลังสองบวกกับ 16 กำลังสอง CD กำลังสองจะหาค่าได้จาก 30 กำลังสองบวกกับ 16 กำลังสองถูกไหม ทีนี้เราหายกกำลังสองของ 30 ได้เท่ากับ 900 ยกกำลังสองของ 16 เท่ากับ 256 นำสองด้านมาบวกกันได้ 1,156 เพราะฉะนั้นเชือกของเราก็จะยาว 34 ฟุต จบแล้ว เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า